บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของยูสวิสฟรังนะครับยูสวิสฟรังนั้นเรายังมองว่ายังเป็น sideway up ในในในการขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นเรายังดักสัญญาณในส่วนของสัญญาณ buy ที่แถวๆโซนแนวต้าน ศูนย์จุดเก้าศูนย์สามศูนย์ห้า อยู่ เราจะรอสัญญาณนะครับ พี เอ buy เนี่ย buy กลับขึ้นไป เราจะดักวางคำสั่งในส่วนของ buy stop นะครับ ดักคำสั่ง buy stop ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์สามห้าศูนย์ นะครับ เอส แอล อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่งหกสี่ ส่วน ที พี นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกสามสาม อ่ะชุดนี้ก็เป็นแผนดัก buy stop ที่คู่สกุลเงินยูสวิสฟรังนะครับ